สวัสดีครับวันนี้มา อัดแนะนำนะครับ ต้นส้มนะครับ สายน้ำผึ้งนะฮะต้นตอ เจ ซี นะฮะอันนี้ประมาณสองปีนะฮะดกมากเลยนะฮะเห็นไหมครับ ลูกสวยงามนะครับ ลูกสวยงามมาก นะครับ ลูกใหญ่นะฮะอันนี้ประมาณเบอร์หกเนาะนะฮะ เจ ซี เนี่ยเป็นต้นตอที่แข็งแกร่งที่สุดนะฮะณเวลานี้นะฮะ ปีครึ่งออกลูกแบบนี้เลยนะฮะ เจ ซี นะต้นต่อต้นนี้ก็สองปีครึ่งนะฮะ เจ ซี นี่ถ้าเกิดเราควบคุมน้ำนะฮะให้ปุ๋ยนะฮะดูแลดีๆเนี่ย ปีหนึ่งนะฮะได้ประมาณอย่างน้อยสองรอบนะฮะสบายๆนะฮะ ท่านใดที่ สนใจนะฮะ จะปลูกส้มไว้เป็นเชิงพาณิชย์นะฮะ ตอนนี้ก็ถ้าเป็น เจ ซี นี่รับรองว่าปลูกได้ทั่วไทยนะฮะ ดกแบบนี้เลยนะฮะดกมาก เจ ซี นะฮะเพราะว่าต้นตอ เจ ซี เนี่ยหากินเก่งนะฮะ หากินเก่งนะฮะต้นนี้ก็แค่สองปีเห็นไหมฮะต้นตอประมาณนี้นะฮะเสียบยอดนะฮะเสียบยอดนะฮะ การปลูกส้มที่นี่นะฮะสังเกตนะฮะจากต้นนี้นะฮะเห็นไหมครับมาต้นนี้ประมาณสามเมตรเองนะฮะ นะฮะ ความห่าง เว้นระยะนะฮะสามเมตรก็พอนะฮะสามเมตรคูณสี่เมตรเนี่ยกำลังดีนะฮะ นะครับ ตรงกลางก็ใต้ต้นหรือว่าตรงกลางนะไว้สปริงเกิลจุดเดียวก็พอนะฮะ ดกมาก เจ ซี นี่ดกจริงๆนะฮะต้นตอเป็นต้นตอที่หากินเก่งมาก นะฮะควบคุมออกนอกฤดูในฤดูสบายมากเลยนะเห็นไหมฮะต้นนี้ก็มีไม่ต่ำกว่า เป็นร้อยกิโลนะฮะเห็นไหมฮะ สวยมากนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะต้นตอ เจ ซี นะฮะ ทักมานะฮะ สายน้ำผึ้งนะฮะเสียบยอดสายพันธุ์ดีนะครับ ทักมาเนาะนี่ต้นตอ เจ ซี หมดเลยนะครับ พามาเพื่อนๆมาชมนะฮะ สวยงามมากนะครับทักมาแล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ